สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวบอร์ด Subwoofer นะครับผม Active Subwoofer ของ Polk Audio นะครับผม ตัวนี้นะครับผมส่งมาซ่อมจากปทุมธานีเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเสียงดีเบสหนักนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านในว่าเสียงดีเบสหนักนั้นอุปกรณ์ภายในเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็อาการไฟไม่เข้านะครับผม แต่ตอนนี้ผมแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ ตัวนี้เป็นขับของดอกหน้า สิบสอง นะฮะ แต่ว่าอุปกรณ์ทุกคนผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้อุปกรณ์แบบผสมผสานกันนะครับ ทั้งเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ดูด้วยกัน บอร์ดนี้เป็นทั้ง เนี่ยทั้งชุดจ่ายไฟแล้วก็ชุดขยายไปในตัวนะ ส่วนบอร์ดนี้เป็นเหมือน preamp นะครับ คือปรับ ปรับเสียงนะครับ สวิตช์ auto อะไรพวกนี้นะฮะ จะอยู่บอร์ดนี้นะครับ เนี่ยฮะ ของซีรีส์มัน พี เอส ดับเบิลยู หนึ่งสองห้า วี สอง นะครับ นี่ ดูสิครับ อุปกรณ์ภายในนะครับเล็กมาก แต่ว่าสามารถเค้นกำลังเสียงออกมาได้เต็มที่เต็มเหนียวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับเสียก็ทั้งชุดจ่ายไฟเลยนะฮะ แล้วก็ชุดขยายเสียง ต้องบอกว่าแบรนด์เนี้ยหรือว่ายี่ห้อเนี้ยซ่อมยากมากนะครับผม ซ่อมยากจริงนะครับ เนื่องจากระบบเขาออกทำออกแบบมาดีนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะดูเหมือนอุปกรณ์น้อยชิ้น แต่ว่าด้านหลังเป็นเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับผม อุปกรณ์แบบ เอส เอ็ม ดี ก็คือมีทรานซิสเตอร์ ไอ ซี อะไรเยอะแยะเลยข้างล่างนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา test ก่อนส่งงานนะครับ ก่อนส่งถึงมือลูกค้านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ไปฟังกันเลยครับ เดี๋ยวเขาต่อสายต่ออะไรก่อนนะฮะ เพราะว่าเขาส่งมาแค่บอร์ดนะฮะ เราก็ทำแค่บอร์ดนะครับ เพราะว่าที่เหลือก็มีแค่เสียบสายลำโพงนะครับผม เพราะว่าส่วนมากนะ Active Subwoofer จะทำเป็นแนวนี้ ก็คือ ส่งมาแค่นี้แหละ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างจะติดอยู่แค่ตรงฝาตัวนี้ ที่เหลือก็เป็นตู้ลำโพงไปเลย ก็จะง่ายต่อการ service นะฮะ หรือว่าการซ่อมนั่นเอง เอาไปลองดูครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อสายนะ ต่อไฟเข้าเรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับผมคือไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ หรือว่าจะบิดมาสุดก็ได้นะครับผมตรงกลางคือ auto ก็คือถ้ามีสัญญาณเสียงเข้าไปนะ มันก็จะติดเป็นสีเขียวแบบนี้นะ อันนี้ผมต่อกับลำโพงแบบนี้นะครับผม เพื่อได้ยินเสียงนั่นเองนะว่าเสียงมันออกไปครบสมบูรณ์ เอาได้เร่งเสียงขึ้นนะครับ ดูสิฮะ กระพือแรงมากนะครับผม อ่า ความถี่ หนักแน่นครับผม หนักแน่น คือถ้าเข้าตู้ เข้ากับตู้ของตัว Polk ตัวนี้น่าจะดังดีครับผม เสียงดีเลยแหละ นี่นะฮะ ระบบการทำงานของตัว Polk ตัวนี้นะครับผมก็ทำงานเหมือน เอ่อ ระบบของ อี อี Engine นะครับผม หรือระบบ Class ที ดี ที่แบบว่าจ่ายไฟมาน้อยๆนะ แต่ถ้าสัญญาณแรงขึ้นเมื่อไหร่ มันก็จะจ่ายไฟเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนแล้วก็ประสิทธิภาพของเรื่องเสียงนะครับผม อันนี้ต้องยกนิ้วให้เขาเลยในการออกแบบนะครับ โอเคนะครับ Perfect ครับผม นี่นะครับผม ถ้าซับวูฟเฟอร์พี่ๆท่านใดมีปัญหานะฮะ ก็อย่าลืมร้านเรานะครับผม อาการเสียงเบาเสียงแหบเสียงบี้ หรือว่าไฟไม่เข้าเหมือนตัวนี้เลยก็ยินดีครับผม สามารถติดต่อได้นะครับผมทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ Official ของเรานะฮะ สนใจสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พอเพียงแค่นี้นะครับผม น่าจะสมบูรณ์ perfect แล้วนะฮะ เพราะ test มาระดับหนึ่งแล้ว พร้อมส่งแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกคนทุกท่านเลยทีเดียว เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ